ความรอบรู้ด้านสุขภาพและพฤติกรรมสุขภาพ สามอ สองส ของอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน กรณีศึกษาตำบลหินตก อำเภอร่อนพิบูลย์ จังหวัดนครศรีธรรมราช ผู้วิจัย อารีย์ แร่ทอง สำนักงานสาธารณสุขสุขอำเภอร่อนพิบูลย์ จังหวัดนครศรีธรรมราช บทคัดย่อ การวิจัยความรอบรู้ด้านสุขภาพและพฤติกรรมสุขภาพ สามอ สองส เป็นการวิจัยเชิงสำรวจ เพื่อศึกษาระดับความรอบรู้ด้านสุขภาพและพฤติกรรมสุขภาพ สามอ สองส ปัจจัยความสัมพันธ์กับความรอบรู้ด้านสุขภาพ สามอ สองส และความสัมพันธ์ของความรอบรู้ด้านสุขภาพกับพฤติกรรมสุขภาพ สามอ สองส เครื่องมือที่ใช้เป็นแบบสอบถามความรอบรู้สุขภาพและพฤติกรรมสุขภาพ สามอ สองส ส ของคนไทยที่มีอายุ สิบห้า ปีขึ้นไป ของกองสุขศึกษากระทรวงสาธารณสุข ประชากรที่ศึกษาเป็น อสม ตำบลหินตก อำเภอร่อนพิบูลย์ จังหวัดนครศรีธรรมราช การสุ่มตัวอย่างใช้วิธีง่าย ขนาดตัวอย่าง หนึ่งร้อยแปดสิบสาม คน วิเคราะห์ข้อมูลโดยใช้สถิติเชิงพรรณนา ได้แก่ ค่าความถี่ ร้อยละ ค่าเฉลี่ย ค่าเบี่ยงเบนมาตรฐาน และสถิติอนุมาน โดยใช้สถิติเพียร์สันไคสแควร์ และเพียและเพียร์สันคอร์รีเลชัน ผลการศึกษาพบว่า อสม ส่วนใหญ่มีความรอบรู้อยู่ในระดับพอใช้ คือมีความฉลาดทางสุขภาพเพียงพอต่อการปฏิบัติตนตามหลัก สามอ สองส ร้อยละ หกสิบแปดจุดแปดสี่ มีความรอบรู้ในระดับไม่ดี คือมีความฉลาดทางสุขภาพไม่เพียงพอต่อการปฏิบัติตน ร้อยละ สามสิบจุดหก และระดับดีมาก คือมีความฉลาดทางสุขภาพที่มากเพียงพอและมีการปฏิบัติตนตนตามหลัก สามอ สองส ได้ถูกต้องและยั่งยืนจนเชี่ยวชาญ ร้อยละ หกจุดห้าหก มีพฤติกรรมสุขภาพ สามอ สองส อยู่ในระดับพอใช้ คือมีการปฏิบัติตนตามหลัก สามอ สองส ได้ปริมาณเพียงพอ ร้อยละ หกสิบหกจุดเจ็ด รองลงมาอยู่ในระดับไม่ดี คือ เป็นผู้ที่มีการปฏิบัติตนตามหลัก สามอ สองส ได้น้อยและไม่ค่อยถูกต้อง ร้อยละ สามสิบ จุดหนึ่ง และระดับดีมาก คือมีปฏิบัติตนตามหลัก สามอ สองส ได้ปริมาณมากเพียงพอต่อสุขภาพที่ดีอย่างยั่งยืนจนเชี่ยวชาญ ร้อยละ สามจุดสาม ปัจจัยส่วนบุคคล ด้านอายุมีความสัมพันธ์อย่างมีนัยสำคัญทางสถิติกับความรอบรู้ด้านสุขภาพ สามอ สองส ที่ระดับนัยสำคัญ ศูนย์จุดศูนย์ห้า พี เท่ากับ จุดศูนย์สองหก โดย อสม ที่มีอายุระหว่าง สิบห้าถึงสี่สิบห้า ปี ส่วนใหญ่มีความรอบรู้ระดับพอใช้ หกจุดหกเจ็ด และอายุมากกว่า สี่สิบหก ปีขึ้นไป มีระดับความรอบรู้ด้านสุขภาพระดับพอใช้ ร้อยละ หกสิบจุดหกแปด ผลจากการวิเคราะห์ความสัมพันธ์ของความรอบรู้ด้านสุขภาพและพฤติกรรมสุขภาพ สามอ สองส อ สองส พบว่าความรอบรู้ด้านสุขภาพมีความสัมพันธ์เชิงบวกในระดับปานกลางกับพฤติกรรมสุขภาพ สามอ สองส อย่างมีนัยสำคัญที่ระดับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง อาร์ เท่ากับ ศูนย์จุดห้าสามเก้า ความสำคัญ ความรอบรู้ด้านสุขภาพ พฤติกรรมสุขภาพ สามอ สองส.